<laughs> เฮ็ดหยังกิน
ย่างปลาดู
เออ ปลาอีหยังล่ะยาย
ปลา
อันนี้ บักอย่าบอกนะว่าเป็นบักบวบเฮา
ไอ้เจ้าที่เวลาเขาผู้ใดมาเนาะ
เฮ้ยมันคือน่าประทับใจแท้
สองหน่วยหน่วยหนึ่งสิหน่อยกว่านี้
อยู่ไสล่ะ
แม่ไม่คงประเทศ
บ่
เกาที่ละส่วนประทับใจบ่นี่
ไส
ป้านั่นป้า ไปย้อน
จีใส่เอาใบอีหยังมาใส่ก่อน
ไปค่ะ
ใบข่าโอ้
บ่ดอกมันมันหน่อยเนาะควรกลุ่ม
<laughs>
พาไปหอนแล้วก็ไป
ไปไปสวนดีกว่าเฮา น้องสวัสดีครับในกล้องก่อนลูก สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนลูก น้องสวัสดีครับ ไปเร็วๆพูดดีๆพูดดีๆ
สวนที่กันเขาทำนะ
สวัสดีครับ เร็วๆ
ครับวันนี้ผมจะพาเอา มาเข้าสวน
ไปเร็ว
ในการทำ
เราไปสวน โอ้โอ้ตายแล้วลูกกู อุ้ยมีคุกไก่ด้วย ไก่ก็ได้สิกินเลยเด้ เฮ้ยเกือบจะได้กินละ น้องอย่าวิ่งเร็วดิ น้องมาดูนี่นี่นี่ มา ออกมาข้างนอกนี่ไงสีแดงด้วยนี่ลูกตะขบที่หนูชอบอ่ะ มาออกมากิน เอาเร็ว อ่ะมาเด็ดเองเลยมาป้าบัวไม่เด็ดให้นะ อ่ะเดี๋ยวเด็ดต้นตะขบไปให้น้องกินก่อนอุ้ยตายละ ร่วง ถ้าลูกกินหน่วยบะครบก่อน
โอ้ยลูกสิกินลูกไข่เด้อ
น้องมาระวังยุง
เป็นแม่เห็นเห็นเห็น แนะนำสิละต้นหยางเป็นต้นหยางน้องต้องหูจักผักไม่สวนเมื่อทุกอย่างเด้
อันนี้ต้นอะไรลูกเนี่ยเนี่ยมาดูอันเนี้ยอันเนี้ย
นำผักด้วยนะ
เอานี่เอา เข้าปากเลยไหนเนาะไหนกินยังไง อร่อยไหม เนี่ยอันนี้คือคือคะน้านะเนี่ย มะเขือเทศก็กำลังงาม อืม สูงมาก มันย้อนแสง ต้นผักชี ก็นี้ใบแมงลัก ลูกขุดเสียม น้องจะไปขุดอะไร
ไม่รู้เอาไปขุดเฉยๆ
นู่นนู่นไปดูทางนู้นดีกว่าปะ
ดูไปดูแล้ว
จะสับเสียมสับขาปะ น้องเด็ดเฮ้ยอันนี้เนี่ยอุ้ยเจออะไรรู้เปล่า
อะไรวะ
นี่ไง
รักมาจักเลย
เนี่ย
คืออะไรวะ
ว่าได้ไงล่ะ มันคือแตงเอาลูกอ่ะ
อืมรักมา
กินได้เลย ว่าเรา
เอา แม่
ของเราไม่มีสารพิษ น้องน้อง หอยทากมันจะกินมันจะกินแตง อยู่ข้างบนเลย
อืม
ไหนดิ
อู้เจ็บเจ็บ
นี่นี่เอามาทางนี้สิ
ข้างไหนวะบอก
ไปทาง ไหนน้องจะเอาอะไร
อืม
เอ้านึกว่าจะเด็ดแตงกวา
บ่เฮ็ดข้างมากันนี่ไหมนี่
หืม
อย่ามาจะไปทำมัน
ดูนี่ก่อน
คุณหาอะไรไส้เดือนเหรอ
ไม่ใช่
ฮะมีป่ะไส้เดือน เฮ้ยเจอป่ะ เจออะไร เจออะไร
ไส้เดือน
เหรอ ไปหายายดีกว่า ยายหูนี่ตั้งตั้งยาวอ่ะ อันนี้อ่ะ โหยยาวจริงถั่วฝักยาว เออยาวจริงๆยายลองลองเทียบดิเทียบกับแขนดิ <laughs> ถั่วฝักยาวจริงๆ หมดแล้วตำส้มหมดแล้ว เอาเอาเอาอันที่อันนี้ก่อน หนูว่ามันได้แล้วนะเนี่ย อุ้ยกรอบมากเลย กรอบเหม็นเขียว <laughs> มันยังไม่
ขนาดนั้นบักตัวขาวแล้วนี่ปลูก
มันยังไม่เต่งดีนะเนี่ย
โอ้ยมันยังบ่ติ่งเนาะให้มันติ่งติ่งมันจังเสีย
เออพรุ่งนี้ก่อนยายค่อยเก็บอันเนี้ย
อืม
ตายต่ออะไรวะ
คนเก็บหวยยาวได้นี่นี่เพิ่นมาเสียหน้ามาเห็น
เดี๋ยวเสียหมองโฮมเนาะ
ดี
เออ
เนี่ย